สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดโชคชัย 4 นะฮะ ก็อยู่ทางด้านหน้านะครับ ข้างบนก็มีสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโชคชัย 4 นะฮะ ก็อยู่บริเวณปากทางโชคชัย 4 นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นภัตตาคารตรงเพลงนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านขายขนมหวานมี่เสวี่ยนะฮะ เป็นร้านจากประเทศจีนนะครับ เมนูของที่นี่ก็มีไอติมวัฟเฟิลมี น้ำมะนาวนะทุกคนก็มีเปิดหลายสาขานะครับ สาขาแรกที่เปิดก็คืออยู่ที่มหอการค้านะฮะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ เอาไอศครีมวัฟเฟิลฮะ มีกี่รสครับ
มีรสเดียวค่ะ
เอารสนี้แหละครับ ก็เป็นร้านจากประเทศจีนนะฮะ ไอศครีมก็ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เต็มคาราเบลเลยนะฮะ 15 บาทแท่งยาวๆนะฮะ ก็อร่อยดีนะครับ อร่อยมากๆนะฮะ เป็นไอศครีมนมนะฮะ ส่วนคนก็เป็นคนวัฟเฟิลนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ